เด็กๆอยู่ในห้องหมดแล้วจ้า วันนี้ข้างนอกก็เทปูนหน้าบ้านจ้า ขึ้นมานอนบนเตียงกันหมดเลย นี่พี่ลีโอ พี่ยูโร เด็กๆนอนอยู่บนเตียงหมดแล้วจ้า หน้าบ้านเทปูน ทำบ้านใหม่จ้า เทปูน อยู่บนเตียงกันเต็มเลย พี่ยูโรกินไรเนาะ เด็กๆอยู่บนเตียงกันหมด วันนี้ออกไม่ได้